บุรีร้อยโททศพลชัยโกมินท่านประธานในพิธีเปิดเที่ยวสุขใจ เก๋ไก๋วิถีชุมชนนะคะพร้อมด้วยท่าน
ช้าง จะมีวัฒนธรรมด้านอาหาร ที่สืบทอดที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็น ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนี้แต่ก่อน เป็นพื้นที่ที่เคยตั้งในประเทศไทยที่รู้จักขนมมัดใต้ เทศบาลเมืองปากส่งเสริมแกงส้มยวนและขนมมัดใต้วิถีชุมชนและ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวหวังยกระดับให้เป็นอาหารท้องถิ่น และ
ให้ผม มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและสร้างเศรษฐกิจชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากนานถึง3 ปี ได้ส่งผล กระทบ ต่อเศรษฐกิจให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย หวังอย่างยิ่งว่าขนม ต้องมาลิ้มรสขนมมัดใต้ แกงส้มยวน
2565 ภายใต้
ร่วมจัดทำขนมมัดใต้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมกันณบัดนี้
ยาวๆไปนะคะ ยาวๆครับเดี๋ยวมันม้วนไม่ได้ครับ เราข้าวเหนียว มากล้วย
สามีและลูกที่ต้องเดินทางไกล ออกไปไกลหูไกลตาได้อิ่มหนำนี้ด้วยเป็นศูนย์ประเทศไทยคงจะเห็นภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้นะคะ จับนะคะ ละค่ะ ว่าต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะถึงจะตัดขาดค่ะอันนั้นพร้อมกันค่ะ5 4 3มัดแรกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวจะได้ให้ทุกท่านได้
น้ำตาลใส่ถ้วยแล้วเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มน้ำตาลทาน ผมก็นั่งดู
ท่านพลศักดิ์ประกอบเจ้าเมืองมาริกาค่ะ
ทอด เอาเนี่ยไปทอดในกระทะให้มันเหลืองๆบี้เหมือนโรตี เหมือนโรตีอ่ะ ข้าวเหนียวสุกนะ
ใช้ปลานะคะ แดง น้ำตาลสาน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็เกลือนะที่แปลกก็คือใช้ใบกะเพรานะคะ
เปิดแมสได้แล้วแหละ รู้ซุ้มเลย
เมื่อวันวานผ่านมา ชมแกงส้มยวนว่าสันใด น้องบอกได้หรือเปล่า ชมว่ารส